หากเราลองมองในปฏิทินนะครับในทุกๆคืนวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำหรือคืนวันพระจันทร์เต็มดวง มักจะถูกกำหนดให้เป็นวันสำคัญต่างๆ โดยมากก็มักจะเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานะครับ และในส่วนของวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 เนี่ยก็จะเป็นประเพณีที่หลายๆคนรอคอย นั่นก็คือประเพณีการลอยกระทงนั่นเองนะครับ ซึ่งประเพณีการลอยกระทงในบ้านเรานะครับ ก็มีบันทึกไว้ว่ารับมาจากประเพณีการลอยกระทงประทีปของประเทศอินเดีย มีขึ้นเพื่อการสะเดาะเคราะห์แล้วก็ขอขมาพระแม่คงคาครับผม โดยการลอยกระทงนะครับมีขึ้นครั้งแรกในสมัยสุโขทัยนั่นเองครับผม เพราะฉะนั้นใน EP นี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่สุโขทัยกัน ไปกันเลย สำหรับ EP นี้นี่ฮะเราได้ขับรถมุ่งหน้าจากกรุงเทพไปสู่สุโขทัยนะครับ ระยะทางเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 423 กิโลเมตรครับ
เราก็จะพาทุกคนไปที่สุโขทัยกัน ก็อาจจะถามต่อว่าเมื่อคืนลอยไปแล้วนี่ลอยอะไรอีก คือที่สุโขทัยเนี่ยต้องบอกก่อนว่างานลอยกระทงเขาไม่ได้มีแค่วันเดียวเขาจะจัดยาวๆเลยประมาณ 5 วันต่อปีในช่วงเทศกาลลอยกระทงเนี่ย ก็ ลองเช็ควันดูว่าแต่ละปีเนี่ยเขาจะจัดช่วงวันไหนบ้างแต่ที่แน่ๆคือมันจะต้องคล่อมวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปลอยกระทง ไปกินเขาเรียกสำรับข้าวขวัญข้าวอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งเป็นเหมือนแบบว่าอาหาร เชิงคล้ายๆขันโตกน่าจะประมาณนั้น ก็หนึ่งคนหนึ่งที่ แล้วก็มีการแสดงแสงสีเสียงเพื่อย้อนยุคสุโขทัยในอดีตประมาณนี้
แต่หลังจากเราลอยกระทงเสร็จในกรุงเทพตอนกลางคืนนะฮะแล้วก็ขับรถยาวๆมาจนถึงสุโขทัยเลยยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยนะครับเพราะฉะนั้นที่แรกที่เราจะพาไปนั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยตาพุธนั่นเองนะฮะอยู่ห่างจากตัวเมืองออกไปประมาณ 22.4 กิโลเมตรครับ
หิวยัง
หิวแล้ว
โหหน้าไม่อยากกินเลยนะหิวยัง
หิวแล้ว ต้องอย่างนี้เหรอ
มาสุโขทัยทั้งทีนะครับ ก็ต้องมากินอะไรที่แบบว่า เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลย เขาบอกว่าที่อื่นไม่มีขาย ถ้าไม่มีคนเอาไปขาย นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย เป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยตาพุธนะครับ
นี่ก็ชื่อ ร้านก๋วยเตี๋ยวตาพุธ
ใช่
ถ้าเปิดอีกร้านหนึ่งก็
ตาพฤหัส
เป็นตาพฤหัสไม่รู้ใครมาก่อนมาหลังเลย
อ้าวพุธก็ต้องมาก่อนดิ ถ้าอยากได้ก่อนตาพุธต้องเป็นตาอังคารนู่น
เออ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่า มีอะไรอร่อยๆบ้าง แล้วก็หน้าตาของก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเนี่ยมันจะแตกต่างจากก๋วยเตี๋ยวอื่นๆยังไง สำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยตาพุธนะครับไม่ได้เป็นที่นิยมเฉพาะในสุโขทัยอย่างเดียวนะฮะแต่ว่ามีคนจากทั่วเมืองไทยเลยนะครับมากินที่นี่นะฮะเนี่ยแทบจะมาจากทั่วทุกภาคเลยก็ว่าได้นะครับภายในร้านเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาถึงตอนใกล้ๆเที่ยงเนี่ยก็ต้องทำใจนิดนึงเพราะว่าจะพบกับคนมากมายที่มานั่งรออยู่นะครับแล้วก็ที่ร้านนี้เนี่ยเขาเคยมีประวัติการันตีรับแขกมากมายเลยแม้กระทั่งคนต่างชาติเนี่ยก็เคยมากินที่นี่นะจะบอกให้
คิดว่าป้าเขาจะทำดีไหม
ที่ไหน
ก๋วยเตี๋ยวที่เนี่ย
ก็ไม่ดีอ่ะ
อืม เพราะมันลวกๆอะเนาะ
ใช่ เป็นงานลวกๆนี่เร่งชงเองมาแบบงงๆ <laughs> แล้วเราก็นั่งรอกันก่อน
แล้วป้าเขาดูเดี๋ยวก็ดูแหละถ้าลวกๆแล้วมาเหมือนแบบ ผักชีโรยหน้า
โอ้โห ได้อ่ะอันนี้
เออ
มีอีกไหมมีอีกไหม
ไม่มีแหละ
นี่จะบอกว่าที่ขนาดทั้งลวกๆทั้งผักชีโรยหน้ายังรอนานเลยนะร้านเนี่ย เมื่อกี้เดินเข้าไปข้างใน
เฮ้ยของอร่อยต้องรอ
เขาบอกว่าจะปกติร้านอื่นนะเขาก็จะแบบรอสักครู่ร้านนี้บอกนานหน่อยนะคะแบบก็ก้าวเข้ามาจนถึงขนาดนี้ก็คงต้องรอแล้วล่ะ
เออ แต่อาจจะแบบว่า แต่ก็ข้างในก็เยอะอยู่โตเยอะอยู่นะ
และยังไม่มีคนได้กินเลยจะบอก
สงสัยจ้างแดจังกึมมาหั่นผัก
ก็เมื่อกี้ก็บอกว่างานลวกๆอยู่เลยมาจ้างแดจังกึมทำไมเรา
ก็ อันนี้ไม่ลวกไงให้แดจังกึมหั่นผัก
อ่านนะ
อืม
อีกหนึ่งอย่างที่เรารู้สึกว่าอาจจะทำให้ที่นี่มีคนเยอะก็คือเรื่องของราคาหรือเปล่าดูสิ ก๋วยเตี๋ยวอะไร25 บาท30 บาทเอง
เออราคาถูกอ่ะ
อ่ะถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ารอนานนะก็นั่งฟังเพลงที่เขาเปิดตากลมหรือว่าจะเดินไปชมวิวแม่น้ำตรงนี้ก่อนก็ได้หน้าร้านเขาก็มีที่ให้นั่งชมวิวอะไรอย่างเงี้ย รอไปนี่จน เดี๋ยวเราดูว่าเรารอนานเท่าไหร่
A few moments later.
ครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้ว
อืม ยังไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> กูจะนอนเล่นโยคะแล้วนะ
1 hour later.
อืมนานมาก แค่ไม่อยากกิน
เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าคุณกำลังรีบ ให้กินร้านอื่น แต่ถ้าคิดว่ามีเวลาว่างๆชิลๆก็มานั่งชิลร้านนี้ได้นะฮะอ่ะ อันนี้เป็นอะไรนะเส้นเล็กต้มยำ
อืม
อันนี้ลองสั่งแบบพิเศษมาให้ดูปริมาณพิเศษก็คือ30 บาท แบบว่าข้อแตกต่างของก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยก็คือ อันเนี้ย ตามสูตรเลยเขาบอกว่าเขาจะใช้น้ำตาลปี๊บในการทำก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จะมีการใส่ เขามีถั่วฝักยาวอ๋อนี่อยู่ในชามต้มยำ นี่
ไง ก็จะมีการใส่ถั่วฝักยาวมาอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหน้าตาของบะหมี่แห้งนี่เขาก็จะโรยเกี๊ยว แต่ว่าแผ่นหมูอะไรเงี้ยก็ถือว่าชิ้นใหญ่นะดีอยู่นะ แล้วก็ให้มะนาวมาฝาหนึ่งด้วย
หลังจากอิ่มหนำสำราญกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้เวลาที่จะเดินทางไปเข้าที่พักฮะ ซึ่งก็อยู่ห่างออกไปแค่ประมาณ 5 กิโลเมตรเท่านั้นเอง กับบ้านนาข้าวเกสต์เฮาส์นะครับ แต่ว่าต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะฮะว่านับตั้งแต่ที่เราไปถ่ายทำกลับมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ที่นี่เขาก็ได้ปิดให้บริการไปเลยนะครับ เนื่องด้วยจากสถานการณ์โควิด แล้วก็เหตุผลอื่นๆส่วนตัวนะฮะเราทำรีวิวเอาไว้เป็นกำลังใจให้ก็หวังว่าพี่เขาจะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ภายในพื้นที่บ้านพักของบ้านนาข้าวเกสต์เฮาส์แล้วนะฮะ เป็นรีสอร์ทเล็กๆ น่ารักน่ารักที่ทำกันรูปแบบครอบครัวนะครับ นี่ มีสระว่ายน้ำนะ อยู่ตรงกลางเลยนะครับ เพราะว่าตัวห้องพักเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนแบบรูปตัวยูนะฮะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมีห้องสวีทอยู่ด้านหน้า2ห้องก็จะมองไปเห็นวิวทุ่งนา แต่ว่าอันนี้เป็นห้องของเรา
หลังจากที่เรากลับเข้าห้องพักไปเปลี่ยนเสื้อผ้าล้างหน้าล้างตาให้หายเหนื่อยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เวลาที่จะพาเพื่อนๆออกมาตะลุยเที่ยวสุโขทัยกันแล้วฮะ จากบ้านนาข้าวเกสต์เฮาส์นะครับ เราขับรถกลับเข้ามาสู่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยในระยะทางประมาณ 37 กิโลเมตร แต่ว่ามันยังเป็นช่วงบ่ายๆอยู่งานยังไม่เริ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันใกล้ๆก่อนเริ่มต้นที่วัดศรีชุมเลยครับ
ตอนนี้เรา พามาเดินอยู่ในพื้นที่อาณาเขตของบริเวณ วัดศรีชุมนะฮะ จะบอกว่า วัดศรีชุมเป็นวัดที่แบบว่าตั้งใจมากเลยว่าถ้ามาสุโขทัยเนี่ยอยากมาที่นี่ให้ได้ เพราะว่าเห็นรูปบ่อยมากทั้งในแบบพวกโฆษณาโปรโมทเรื่องของการท่องเที่ยวหรือว่าอะไรแบบนี้
ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปชมวัดศรีชุมได้นะฮะก็อย่าลืมที่จะซื้อบัตรให้เรียบร้อยก่อนนะครับค่าเข้าชมคนไทยเนี่ยอยู่ที่แค่ 20 บาทเท่านั้นเองครับ สำหรับวัดศรีชุมนะครับได้สันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหง และก็คาดว่าชื่อของวัดเนี่ยน่าจะมาจากคำเรียกพื้นเมืองว่าวัดสลีชุมนะฮะซึ่งคำว่าสลีนี่หมายถึงต้นโพหมายถึงว่าวัดนี้เนี่ยเต็มไปด้วยต้นโพนั่นเองครับผม ส่วนชื่อขององค์พระใหญ่นะครับได้มีปรากฏอยู่ในศิลาจารึกสุโขทัยหลักที่ 1 ว่า เบื้องตีนนอนเมืองสุโขทัยนี้ มีพระอัจนะ มีปราสาท จึงได้มีการสันนิษฐานว่าพระประธานในมณฑปนี้มีชื่อว่าพระอัจนะนั่นเองครับ สำหรับพระอัจนะนะครับเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขัดสมาธิลาบ วัสดุปูนปั้นแกนในก่ออิฐและศิลาแลง มีขนาดหน้าตักกว้าง 11.30 เมตร สูง 15 เมตร องค์พระพุทธรูปเนี่ยก่อสร้างขนาดใหญ่เต็มวิหารในศิลปะแบบสุโขทัยครับ
ที่เนี่ยเขามีเรื่องเล่าเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่สมัยอดีตเลยนะ
ยังไง
เพราะว่าเขาบอกว่าพระอัจนะแห่งวัดศรีชุมอ่ะก็คือองค์พระพูดได้ เคยได้ยินไหม ถ้าเกิดว่าได้ลองสังเกตตรงประตูทางเข้าเมื่อกี้ จะเห็นว่าตรงด้านซ้ายมือของทางเข้าอ่ะจะมีเหมือนเป็นแบบช่องประตูอยู่ ซึ่งช่องประตูนั้นอ่ะจริงๆเมื่อก่อนในสมัยอดีตอ่ะ คือคนสามารถที่จะแบบว่า เข้าไปได้ด้วยนะ ในสมัยสมเด็จพระนเรศวรนะก็ได้มีการประกาศอิสรภาพในปีประมาณ 2127 แล้วก็ให้เราเนี่ยยกเลิกการส่งพวกเครื่องบรรณาการหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยให้แก่พม่า แต่ว่าก็จะมีอยู่เมืองนึงนะฮะ ซึ่งก็คือสวรรคโลกในปัจจุบันเนี่ยที่แบบว่ายังไม่ยอมอยู่ยังเหมือนแบบส่งพวกเครื่องบรรณาการเหมือนเป็นการสวามิภักดิ์ต่อพม่าอะไรเงี้ย ท่านก็เลยจำเป็นต้องยกพลไปรบ ซึ่งการยกพลไปรบครั้งนั้นเนี่ย ทำให้แบบทหารน่ะไม่มีกำลังใจที่จะไปรบเพราะมีความรู้สึกเหมือนแบบว่าคนไทยไปรบกับคนไทยด้วยกันเองอะไรแบบเนี้ย ก็เลยวางอุบายตอนที่มาพักที่วัดศรีชุมแห่งนี้นะฮะ ก็ได้ให้ทหารนายหนึ่งได้ขึ้นไปในช่องเนี้ย แล้วก็ไปอยู่ตรงข้างๆองค์พระนะครับ ตรงที่เราเนี่ยเดี๋ยวให้ดูว่าตรงด้านข้างองค์พระก็จะมีช่องอยู่อีกช่องหนึ่งเหมือนกัน ก็เหมือนให้ทหาร เข้าไปอยู่ในนั้น แล้วก็พูดให้เกิดแบบกำลังใจในการที่จะออกไปสู้รบ เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นที่เลื่องลือมาว่าพระอาจารย์ก็เป็นพระที่พูดได้
จบแล้วใช่ไหม
อะไรนะ
จบแล้วใช่ไหม
จบแล้ว ไม่ได้สนใจฟังเลย ไม่เป็นไรพูดให้คนผู้ชมฟังก็ได้อย่างนี้
เสร็จแล้วไปไหนต่ออ่ะ
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะ เราก็จะพาทุกคนไปที่วัดพระพายหลวง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวัดสำคัญที่เป็นกลุ่มโบราณสถานทางด้านทิศเหนือของตัวเมืองหลักนะครับ ก็เป็นบัตร ไปที่วัดพระพายหลวงเนี่ยก็ไม่ต้องซื้อบัตรเพิ่ม ก็คือสามารถใช้บัตรใบเดียวกับที่วัดศรีชุมนี้ได้เลย
อืม
ไป เราไปดูกันกับฟ้าฝนที่กำลังตก
นั่นน่ะดิ
ตอนนี้เราก็ขับรถออกจากวัดศรีชุมนะครับ แล้วก็เลยมาอีกสักหน่อยนึง ก็จะมาเจอกับตรงนี้นะฮะ ซึ่งเป็นเตาทุเรียง เตาทุเรียงก็คือเตาที่เอาไว้สำหรับใช้ในการอบ เผาเครื่องถ้วยชามสังคโลกในสมัยยุคสุโขทัยนะครับ ก็
แต่จริงๆแล้วมันต้องแบบมีทางลงแล้วก็ลงไปแบบ
จริงๆเนี่ยเขาบอกว่าเตาอ่ะมันจะแบ่งออกเป็น3ส่วนด้วยกัน ก็คือส่วนแรกเป็นส่วนที่เราเป็นด้านหน้าใช้สำหรับใส่ไฟ แบบอยากให้คนทะเลาะกัน
ใช่
<laughs> ไม่ใช่สิ
เออไม่ใช่
<laughs> คือส่วนแรกเป็นส่วนที่เราใช้ใส่ไฟนะครับ
<laughs>
แล้วก็
นี่นี่นี่
ส่วนที่2เป็นส่วนที่เราใช้วางพวกเครื่องถ้วย แล้วก็ส่วนสุดท้ายเป็นส่วนที่เป็นปล่องไฟปล่องควันอะไรแบบนี้
เมื่อกี้เนี้ยเป็นส่วนบนเนี่ยคือส่วนล่าง
นี่เอ้ย อันนี้น่าจะดูสมบูรณ์อยู่
อืม
นี่ไง
ใช่ อันเนี้ยเป็นปล่อง
นี่เดี๋ยวเราเจออันที่สมบูรณ์ที่สุดแล้ว เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะฮะ ดูเหมือนแบบยังมีปล่อง ให้เห็นอยู่อะไรอย่างเงี้ย นี่ จู่ๆเราก็มีมัคคุเทศก์น้อยมาตามต้อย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  ดูดิ เนี่ยฮะ ไปด้วยเหรอ ไม่ไป ไม่เอา เออไม่เอา
ทำไมที่นี่เตามันเยอะจังเลยอะ
เขาบอกว่า
เตาเรียงกันเลยอะ
ใช่ เพราะว่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วย่านเนี้ยมันเป็นแบบ ย่านที่เขาทำพวกเครื่องสังคโลกอ่ะ จริงๆโดยรอบเมืองสุโขทัยอ่ะหมายถึงว่าตัวเมืองเก่านะ จะมีเตาอยู่ทั้งหมดประมาณ 49 เตา แล้วก็อยู่ทางด้านทิศเหนือตรงเนี้ยเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดประมาณ 37 เตา ทิศใต้อีก 9 เตา ทิศตะวันออกอีก 3 เตา แต่ว่าที่เราเห็นอันเนี้ยก็คือนะขนาดดูว่าเยอะแล้วอ่ะ จริงๆมันก็ยังมีเตาที่ไม่ได้ทำการบูรณะอีกนะ ตรงนี้คือแบบว่าเขาเลือกมาแล้ว ว่าเขาบูรณะเตาอะไรบ้างให้เราดู ซึ่งก็เลือกเตาที่แบบสมบูรณ์สมบูรณ์อะไรเงี้ยขุดแต่งมาให้ดู
อันนี้อยู่แถวบางซื่อใช่ป่ะเนี่ยดูนี่คือเตา
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เตาปูน
เตาปูนบ้าเหรอนี่เตาอิฐชัดๆ <laughs> แหม
แม่งเอ้ย
แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อีกหนึ่งวัดทั้งที่สำคัญทางด้านตอนเหนือของกรุง ของพื้นที่เมืองสุโขทัยนะครับ นั่นก็คือวัดพระพายหลวง
อือหือ
ซึ่งวัดพระพายหลวงเนี่ยเขาบอกว่ามีความสำคัญก็คือว่าเดิมทีตรงเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นที่ตั้งของชุมชนก่อนที่จะมีการสถาปนากรุงสุโขทัยขึ้นมา แล้วก็ตัว โบราณสถานที่สำคัญก็คือองค์พระปราง3องค์ที่ตั้งอยู่ด้านในนะครับ ซึ่งเป็นศิลปะแบบเขมรเหมือนในยุคสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7อะไรอย่างเงี้ย ก็แสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้ว ศิลปกรรมในยุคแรกๆเริ่มเลยเนี่ยก็คือได้รับอิทธิพลของเขมรมานั่นเอง ป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่านะฮะว่ายังคงเหลืออะไรไว้ให้เราได้ดูกันบ้างนะครับไป แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาถึงจุดที่ลึกที่สุดของวัดพระพายหลวงแล้วนะครับ ด้านหลังก็เป็นองค์พระปรางอย่างที่เห็นนี่แหละ ที่บอกว่าเป็นศิลปะเขมร แล้วก็เราคงต้องขออนุญาตทุกคนแต่เพียงเท่านี้ ใครอยากมาเห็นก็แนะนำให้มาด้วยตาตัวเอง เพราะว่าฝนตกแล้วไปกันเถอะ
เดินเข้าไปหน่อยเถอะ
เอา
อีกนิดเดียวแล้ว
เป็นครั้งแรกเนี่ยที่ยอมทุ่มเพื่อคุณผู้ชมขนาดนี้ เห็นทุกทีถ้าฝนตกจะรีบไป
ไม่อยากเข้าอ่ะ
โหยเป็นศิลปะแบบเขมรจริงๆด้วยอ่ะ เหมือนไม่ได้อยู่สุโขทัยเลยอ่ะ แล้วก็มีนกพิราบ แล้วก็เห็นรอยแตกร้าวด้านหลัง เมื่อกี้ได้แรงบันดาลใจอะไรอะ
อะไรนะ
ได้แรงบันดาลใจอะไรมา
ไม่อยู่ดีๆก็เห็นเป็นเลข
นะ
งวดนี้มี8นะจ๊ะ
ถ้าถูกเนี่ย
อุ้ยตายสงสัยหลายหลายพ่อหมอแล้ว นี่ดู
อ่ะ
ถ่ายเร็วนี่ งวดนี้ถ้ามาตรงนี้อาจารย์ตรงนี้ให้6กับ9
ทำไมมันเป็น6กับ9อ่ะ
นี่ไง6กระดกเป็น9
อืม
แล้วนี่ก็6อันนี้ก็6
อืมอ่ะนะ
แล้วก็นี่9เจ้าอะไรล่ะนี่29หรือ62 62หรือ29 จะเอาอะไร
นะ อ่ะเดี๋ยวออกจากตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป งานลอยกระทงย้อนยุคในเมืองสุโขทัยกัน แล้วก็อยากจะบอกว่าห้ามถามในเรื่องของเสื้อผ้า พอดีว่าเรางบเยอะขยันเปลี่ยนชุด
เฮ้ยโอ้ยเปลี่ยน
อะไรอ่ะ
เสื้อ
เปลี่ยนไหมอ่ะ
ตัวนี้เปลี่ยน
ไม่เอาเดี๋ยวเย็น
เดี๋ยวเย็นคืน
อ๋อเออเปลี่ยนก็ได้เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราไปเดินงานลอยกระทงกัน
มาสรุปค่าใช้จ่ายใน EP นี้กันนะครับกับการเดินทางในสุโขทัยครึ่งแรกของเรานะฮะก็จะมีค่าอาหารค่าที่พักแล้วก็ค่าเข้าอุทยานสุโขทัยนะครับวันนี้ใช้จ่ายไปแค่เพียงคนละ630 บาทเท่านั้นเองนะฮะยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับกับการที่เราจะพาทุกคนไปเที่ยวงานลอยกระทงย้อนยุคกันอย่าลืมนะครับว่าจ่ายน้อยกว่าก็ไปได้มากกว่าแล้วติดตามกันใน EP หน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ